สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่าวเอิกลาวใต้พี่น้องมื้อนี้ก็คือมื้อนี้พี่น้องบ่าวเอิกสิพาไปเบิ่งรถฟอร์ดเนาะรถฟอร์ดไทยพี่น้องเนาะที่ว่านำเข้าจากประเทศไทยมาใช้งานอยู่ลาวพี่น้องก่อนอื่นก่อนเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น้องลาวีสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นจ้างรถฟอร์ดมา รุดดินเนาะพี่น้องอยู่ที่หน้าเนาะเบิดเท่าไหร่น้องลาวี
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพี่น้องเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามมึงรถกันเนาะพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดเนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go โอ้ราคาราคาเอามาล้านปลาย
บ่ล้าน บ่ล้านเจ็ดล้านแปดเลย
โอ้ของไทยบ่วะนี่วะ
ของไทย
ของไทยเนาะ
อืม
โอ้แพงอีหลี
มีคันหนึ่งมันแล่นทั้งหลังผู้พู้
บ่
เออ
เบิ่งข้อยขอถ่ายคลิปไปเจ้าเด้อนี่จะบอกอยู่เด้อไล่บ่
ฮะ
ถ่ายคลิปไปเจ้านี่นะ
เออ
สิเป็นหยังเนาะ
มันก็ยัง
แต่ก็เจ้าขี้จะหน่อย
เออถ่ายแล้วรถมันแห้งอยู่แล้ว
เออเว้าเรื่องรถนี่แหละ
เออแล่นตามภูตามผาหลังภูพู้
โอ้ความแรงบ่
แก่ไม้แก่ตอกเออความแห้งของมัน
โอ้
เขาเฮ็ดไม้เฮ็ดตอกอยู่
ฮอดบ่พันซีซีบ่ฮอดเด้อเนาะ
ฮอดหั้นแหล้ว
ระดับพันซีซีบ่เด้อเนาะ
เออ
จ้างมา
แก่ไม้แก่ตอกหลังภู
บ่ อ๋อ
ก็นอนประจำอยู่เด้เฮ็ดไม้แดงอยู่
เจ้าก็จ้างบ่พ่อเฒ่า
เออจ้างเบิกหน้าอยู่หั่นเด้
บ่เท่าใดฮะ
สองล้าน
สองล้านเนาะ
อืม
คันเป็นเงินบาทเท่าใดเนาะ
เป็นเงินบาทก็สามพัน
สามพันกว่าเนาะ
อืมบาทหนึ่งพันหนึ่งก็หกแสน
สามหกสิบแปดเนาะ
เออ
ล้านแปดเนาะ
ล้านแปดสามพันหน่อยๆมีจักคันนี่มีเงินซื้อจักคัน
<laughs> อยากได้เด้เนาะ
บ่ได้เนาะโอ้เบิกให้เบิกหน้าเนาะรอถือรางวัลที่หนึ่งก็บ่ถือเทื่อ
มารถแถวนี้เนาะ ชาวนานี่อึ้งโลดแหล้วเนาะคันเห็นแบบนี้เนาะ
โอ้ยอึ้งแล้วเขาบ่ได้อยู่แต่ละมื้อก็บ่ได้อยู่นี่
บ่
ไปซุมื้อซุมื้อ
ทำงานได้บ่
ทำงานเลยรุดให้รุดหน้าเบิกสารพัดเขาเฮ็ด
โอ้ อ๋อ
จำเขาสิเอาเงินมีรถจะบอกว่าพ่อเฒ่าเจ้าหั่นแหละถือพวกโตมเขาแหน่ว่ะ
ถือว่าโตนี่เฮ็ดได้เด้อเนาะ
เออพวกตัวแล้วคันหนึ่งนี่แหละเบิกให้เบิกหน้า เปิดหน้าเจ้าของแล้วแล้วหาเปิดหน้าคนอื่นว่าเนี่ยกันจะเอาเงิน
ถมดินถมเฮือนถมหยังเนาะ
เฮ้ย
ครับเอาดินเข้าเฮือน
เพื่อนเขาดินเขาเพื่อนเขาซ่าน
สิบรถ
ไปเขตไปปั๊บให้เขา กันจะเอาเงิน
แห้งดีพี่น้องเอ้ย ความแห้ง สุดยอดทุกคนครับสุดยอดทั้งรถเลย เออครับ จ้างเท่าไหร่นี่ วะ จ้างเท่าไหร่รถดินนี่ แสนหนึ่ง โอ้ แสนหนึ่งพี่น้อง คือว่าคุ้มเติบแล้วนี่แสนหนึ่งสองให้ เอาเงินบาทไปแตกมึงยาอะไรเท่าไหร่
สามแสนปลาย
บ่ ห้าร้อยอะไร เงินบาทไปแตกได้สามแสนปลายห้าร้อยกีบเนาะห้าร้อยบาท ไปมาแต่ห้องน้ำ เออน้ำเย็น
เออลืมเย็นนะ
โอ้มีคนน้ำเย็นมาให้นี่พี่น้อง ข้อยกินน้ำเย็นบ่ได้เพราะว่าเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
หด น้ำหวาน
งด ป่นอิหยังน่ะ
น้ำหวานซื่อๆ
น้ำหวานซื่อบ่บ่ได้ใส่อิหยังบ่ แม่นบ่ได้ใส่บักนาวบ่
ฮะ
บ่ได้ใส่บักนาวบ่ ใส่บักนาวนำบ่
บ่ น้ำหวานใส่ใส่บักหน้า
แบบเขาจ้างมานี่บ่จ้างมานี่เนาะ
เออเขาจ้างมา จ้างมาครับเป็นลูกน้องเขา
โอ้
เจ้มันก็อยู่น้องขนันเด้เจ้มัน
เจ๊หั้นบ่
เจ้มัน
บ่แม่นบ่ทีมงานนั่นน่ะชื่อหยวกอะบ่แม่นบ่ ชื่อหยวกเนาะขนาดแม่นบ่
สิแม่นอยู่
ทีมงานเดียวกันเนาะ
อืม
เขารับแบบว่าดุดดินดุดหยังเนาะ
อืม ลุกดอกลุกดินแก่ดอกแก่ดินเขาเฮือน
กว้างเติบบ่พ่อเฒ่าของเจ้าดุด จักไร่
สองไห้นะรุด
สองไร่บ่
รุดไห้หนึ่งแล้วก็เป็นเป็นไห้เดียว
โอ้
รุดสองไห้เข้าไป โดนเป็นไห้เดียวเลย มันนู่นแล้วมันตำปั๊บใส่กันมันตำ
ข้าวก็งามแหมเนาะคันมันเพียงนี่เนาะ
เออ
บ่มีหม้องหลุบหม้องโนน
แต่ว่ามีเงินมีคำเห็นปรับใหม่อีก แล้วรอเขามาเอาดินอยู่
รถฟอร์ด
ทำเอาสารไถปาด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 ก่อน บักเขียวตัวนั้นขายอยู่วะ
เกี่ยวตัวใดอยู่เถียงบ่
บักอยู่ซุ่มฮะ ผู้แสงเขาจะไร
ตัวอยู่เรือนน่ะบ่
เออ
มันมันไก่ข้อยตัวน่ะไก่เขา แห้งอีหลีรถนี่เนาะ
โอ้ย ไว้มารถฟอร์ดบ่ ลากไม้ทั้งผู้สวยแล้ว
บ่
โอ้ย ก็มีคันหนึ่งตัวมันขึ้นทางอยู่ มันรถใหม่เลย
เนาะพี่น้องหลังจากเบิ่ง รถไทยเนาะพี่น้องรถไทยดุดดินเดี๋ยวเนาะเบิ่งก็สิพามาเบิ่งสาวลาว ขึ้นกองเฟืองมื้อนี้พี่น้องเนาะ สิได้ไปไทยแล้วบ่
แม่น
แล้วเบิดแล้วบ่บัตรเจ้า
แล้วแล้ว
สาวลาวเฮ็ดบัตรแล้วแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้มีงานนะ สูงอีหลีเด้อนี่พี่น้องเพิ่นขึ้นนี่เนาะบ่เอิกจนยื้อใส่ จะกินอิหยังหะ น้ำอิหยังก่อนนะ
น้ำเฮ็ดให้มีแรง
โอ้น้ำเฮ็ดให้มีแรงพี่น้อง มีแรงบ่กินเข้าไปนี่
มันดีด
มันดีด เออนี่น้ำเฮ็ดให้มีแรง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิมานอนจั่งซี้เนาะ มานอนท่าไผนี่
นั่งเล่นบ่ได้นอนท่าไผ
บ่ได้ชวนผู้บ่าวบ่มาเล่นนำมื้อ
ไผสนใจก็มาได้เด้อ พิกัดคืออยู่นาเด้อจ้า โล่งๆเลย
ไผสนใจก็มาได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะโล่งๆเลยเพิ่นว่า เอาบรรยากาศก็อยู่กองเฟืองเลยเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ เคยบ่เอาผู้บ่าวมาดมอยู่กองเฟือง
บ่
บ่เคยบ่แต่ว่าคิดอยู่ว่าอยากเอาผู้บ่าวมาดมอยู่กองเฟือง
คิดอยู่
คิดอยู่ สเปกเจ้าแบบใดผู้บ่าว คนลาวหรือคนไทย
คนไทย
โอ้สเปกคนคนไทยเลยพี่น้องเนาะ สูงบ่หรือต่ำ
สูง
ผมยาวบ่
สูงยาวเข้าดี
นิสัยแบบใดบ่เอาบ่
นิสัยดี
นิสัยดีมักคนนิสัยดีเนาะบ่ฮ้ายบ่หยังบ่
บ่
เออมื้อนี้เพิ่นจ้างน้องเพิ่นจ้างคนมาดุดดินพี่น้องเอ้ยเบิดประมาณนั้นพู้นแหละสองแสนปลายเนาะจ้างคนมาดุดดินคนหน้าเพิ่นแต่เพิ่นมาอันมานั่งเล่นอยู่กองเฟืองพี่น้องเนาะนั่งกินน้ำอยู่บ่อยากไล่ผู้บ่าวไทยมานั่งทางข้างบ่
อยากได้อยู่
โอ้อยากได้ผู้บ่าวไทยมานั่งทางข้างเด้อพี่น้องบอกชื่อหน่อยติขอฟังชื่อหน่อย
บ่มีชื่อ
เว้าดีๆชื่อหยัง
ยังบ่ทันมีเลยตอนนี้ผู้บ่าวไทย
เพิ่นนี่บ่
บ่มีผู้มักเขาบ่เอา
คือว่าบ่เอา
เราอ้วนโพด
บอกบอกอันนี้แหน่ติบอกถ้ามีผู้ใดสนใจนะ
ไผที่สนใจก็สามารถ อันนี้ คอมเมนต์ถามได้เด้อ
คอมเมนต์ นี่นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ถามเพิ่นได้เด้อเพิ่นว่านี่ก็เป็นอิหยังนี่น้องน้องเฮ็ดอิหยังนี่นะนี่
หึ
น้องเฮ็ดหยังตอนนี้
นั่ง นั่งท่าเขาดูดินบ่
เขาเอิ้นหยังนี่เอาเฟืองไว้นี่
โรงแรม
โอ้โรงหำนี่ก็เป็นโรงหำพี่น้องบ่อนเอาเฟืองไว้เนาะเวลาอันนั้นพู้นแหละยามฝนก็เอาเฟืองในนี้ให้งัวแล้วก็ยามน้ำท่วมก็บ่ท่วมเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสูงเด้เอาไว้เฮ็ดคืออยู่เทิงเถียงนี่แหละพี่น้องบรรยากาศรอบๆปานนี้เนาะเอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะเมื่อก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อสำหรับมื้อนี้เอิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย